ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาชมการติดตั้งรั้วตะข่ายนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ตั้ง วันที่ 4 เสร็จเรียบร้อยครับผม พื้นที่500กว่าเมตรครับ ก็ติดตั้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับรั้วตะข่าย ใครสนใจ ในรั้วตะข่ายหรือรั้วคาวบอยติดต่อได้ครับ ที่ ในเพจหรือ ในเบอร์โทรในช่อง YouTube นะครับ ของรั้วคาวบอยคูเมือง อำเภอคูเมืองครับผม นะครับ500กว่าเมตร นะครับ ทีมงานกำลังมัดเสาต้นสุดท้ายอยู่ครับผม500กว่าเมตรนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ในเบอร์ โทร 0967388236 นะครับ รั้วคาวบอยคูเมือง <coughs> ครับพามาชม รับประกันการติดตั้งเลยนะครับ <coughs> นี่ทำตามพื้นที่นะครับ อาจจะพาเดินชมไม่ทั่วถึงนะครับ นี่ก็อยู่ติดตั้งที่บ้าน อะไรบ้าน ย่างย่างอะไรเนี่ยที่ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ห่างจาก พนมรุ้ง อยู่ประมาณ15 กิโลครับผม นี่ครับ รับประกันการติดตั้ง 5 ปีครับ ตัวนี้ มองเห็นไหมครับรั้วตะข่าย อาจจะมองไม่เห็น มีทั้งรั้วคาวบอยรั้วตะข่ายนะครับผม ของรั้วคาวบอยอำเภอคูเมือง ฝากกดไลค์กดติดตาม เพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับผมของรั้วคาวบอยคูเมืองนี่ครับ มีเสาย่อยครับผม เดี๋ยวพาไปดูเสาหลักครับ นะครับผม นี่ครับเสาหลัก สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับในเบอร์ 0967388236 รั้วคาวบอยคูเมืองมีทั้งรั้วคาวบอยรั้วตะข่ายนะครับผม ตัวนี้500กว่าเมตร ติดตั้งภายใน4วันครับผม มีใบล้อมนาล้อมสวน รับประกันการติดตั้งครับมี รั้วรับประกัน40ปีครับรั้วตะข่าย มีทั้ง40ปีและ80ปีครับรับประกันติดตั้ง10ปี5ปี3ปีก็มีครับผม ติดตั้งด้วยทีมงานรั้วคาวบอยคูเมืองครับ มองเห็นไหมครับ ใครที่สนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็ <laughs> ถือว่าไกลครับผม <laughs> ครับยังไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจ รั้วคาวบอยคูเมืองและช่อง YouTube ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในเบอร์ 0967388236 ครับ ขอบพระคุณครับผม